สวัสดีเพื่อนๆชาวตามประสา Channel ครับ วันนี้เรามาทำยำกุ้งสดน้ำปลาร้ากันนะครับ สูตรร้านแซ่บละยำนะครับผม ดูจากสีสันนะครับน่าทานไหมครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับผม วันนี้เรามาทำยำกุ้งสดกันนะครับผมจี๊ดจ๊าดเหมือนเดิมนะ ใส่พริกแล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผงนัวนะครับ แต่เช่นเคยนะผงนัวใครชอบก็ใส่นะครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ไม่ว่ากันนะครับผม แล้วแต่ความแซ่บเลยนะ หลังจากนั้นก็เติมด้วยน้ำยำนะครับ สูตรพิเศษสำหรับที่ผมคิดเองเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็เติมน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าหอมหอม แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะครับผมถ้าใครชอบรสจัดหน่อยก็เติมน้ำปลาเยอะหน่อยนะ แต่จริงๆก็ไม่ต้องเติมเยอะก็ได้เพราะว่ารสชาติพอดีแล้ว ตามด้วยหอมแขกนะครับผม แล้วก็มะนาวนะครับผมหลังจากที่เราใส่มะนาวเสร็จแล้วเราถึงจะมาคนน้ำยำนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะต้องใส่มะนาวก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะคาว หลังจากที่เราคนน้ำยำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะครับผมเห็นไหมน่าทานแล้วแค่นี้กลิ่นแบบสุดยอดเลยครับผมกลิ่นออกมาเตะจมูกแล้วแทบอยากจะมุดหน้าลงไปกินเลยครับผม แล้วเราก็มาใส่ผักชีฝรั่งนะครับผักชีฝรั่งอย่าลืมนะผักชีฝรั่งหั่นความยาวไม่เกิน1นิ้วนะครับแต่กำลังน่าทานเลยนะ แล้วก็ตามด้วยสายบัวนิดหน่อยนะครับสายบัวนิดหน่อยเป็นกับแกล้มเป็นผักนะอย่างเช่นเคยที่ผมบอกคลิปก่อนๆนะครับผักเราอยากใส่ผักอะไรเราใส่ได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นสายบัวนะจะเป็นดอกอัญชันก็ได้นะครับผมดอกอัญชันก็อร่อยนะมันมะเขือก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดนะครับผมหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับเรามาตักใส่จานกันเลยครับผมมันช่างน่าทานเหลือเกิน กลิ่นมันช่างเตะจมูกเหลือเกินครับตอนนี้ โอ้ยเข้ากันมาก นี่แหละครับ ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วเราก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดเพื่อนๆฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปจัดการยำกุ้งสดก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
Sorry ass DJ.